เทื่อนั้น บ้านหลังใหญ่มันก็ไม่ให้ความสุขความเจริญแล้วนะ อยากให้คนในครอบครัวสนุกสุขสบาย แต่ผลสุดท้ายลำบากแต่ของ แต่บ้านที่มีความสุขที่สุดก็คือบ้านที่มีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ เวลาทานข้าวนี่อยู่ด้วยกันเยอะๆนั่น นั่นล่ะคือสุขอีหลี เอาละจ้ะพี่น้อง มาได้จับมือนี้อาหารการกินเฮาสิเป็นจั่งซี้นะคะ คือมีไส้กรอกอีสาน มีผักหน่อยนึง แล้วก็ตำแตงนะคะ ใส่กับผักกาดดองเนาะค่ะ แล้วที่สำคัญเลย นี่ทุกคนค่ะ สิบอกว่ามีมะกอกแห้งพร้อมเด้อจ้ะ นี่ตำละเอียดนะคะ และก็ใส่อันมะขามเปียกนะคะ แบบบ้านๆเฮาเลย มาบ่เว้าหลายใหญ่ห่าง มาซิมกันเลยจ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สุคนเนาะค่ะ มาพบมาพ้อกันกับสาวสว่างช่วงกินแซ่บพากินแบบนัวๆอีกแล้วนะคะ มื้อนี้ขออนุญาตเว้าภาษาต้นตำรับเลยนะคะ ก็คือภาษาอีสานบ้านเฮานะคะ ช่วงกินช่วงอยู่นะคะก็สิเอาแบบสบายๆของคนอีสานบ้านเฮาอีหลีเนาะ นี่แหละค่ะ เมนูแนะนำเลย <laughs> ตำซั่วแตงทุกคนค่ะ ใส่หยังใส่ผักกาดดอง แล้วก็ของเขาบ่ต้องถามถึงนะคะ ยุคนี้ <laughs> มันต้องใหญ่ ใหญ่เท่าหน้าเขานี่แหละ <laughs> บ่ธรรมดาทุกคน มาค่ะ นี่คือไส้กรอกอีสานนะคะข้อยก็ได้ทอดทอดน้ำนะคะทุกคน ทอดน้ำก่อนประมาณ ห้า นาทีเนาะ หลังจากนั้นก็หยอดน้ำมันนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าอันเฮาอยากเอาแบบว่าประสิทธิภาพของการที่เฮาทอดน่ะ ให้มันสุกข้างในนะคะ กรอบข้างนอกนี่ก็คือเอาดาดกระทะนั่นเองเนาะค่ะ ก็สิบ่ต้องเปลืองใส่น้ำมัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็สิบ่มันเลี่ยนนั่นเอง มาบ่เว้าหลายอย่าห่างทุกคน จ้ำน้ำก่อนล่ะค่ะ อืมมาเด้อมาเด้อพี่น้องมา อืมผักกะโคตรกรอบเลย อืมแซ่บเลยล่ะจ้ะกินอาหารจั่งซี้ บางเทื่อเราก็แบบหายคิดฮอดบ้านเราบ้างเป็นบางเวลา ถามว่าคุมื้อนี้มาอยู่โดนโดน ยังคิดถึงบ้านเราไหม ยังคิดถึงคือเก่าค่ะ บ้านเกิดเมืองนอนของเรายังไงก็ the best ทุกคน จะบอกอย่างนั้นไว้เลยนะคะ ผู้ใดบอกว่าบ่คิดฮอดแล้วแต่เพิ่น อันของข่อยนี่ข่อยติดกับกลิ่นอายท้องทุ่งนาเฮาทุกคนหาสัวหมกหอยมาแกง หาหยังหาก้นอีกระปูจั่งซี้โอ้ยจะแม่นฟีลเด็กน้อยบ้านๆอืมได้ตำจั่งซี้ยอดผักบุ้งแดงก็ต้องมา แต่สิเฮ็ดจั่งใดได้ ผู้ขาอยู่เมืองนอกทุกคนก็ต้องทำใจ แต่กินนะคะ กิน ได้ตังมาไม่ทำอะไรค่ะทุกคนค่ะ ซื้อในการกิน เพราะว่าคนเฮาเนาะค่ะ เพิ่งอิหยังได้ เพิ่งกำลังแข้งขาเฮานี่ล่ะดีที่สุดทุกคนอืมบางเทื่อเฮาก็ต้องใช้ชีวิตให้คุ้มบ้าง เมื่อเฮาใช้ไปแล้วแม่นบ่ การเฮ็ดการงานเฮาก็ เออ มันก็ดีขึ้นแหน่จักหน่อย เฮาก็กินให้คุ้มคือกันทุกคน บ่ต้องคิดหยังหลาย แต่ว่าก็อย่าลืมว่าต้องดูแลสุขภาพเจ้าของไปพร้อม ตกมาปีนี้สาวสว่างอาการบ่ค่อยดีปานใด แต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือว่าบ่อยากให้เจ้าของรู้สึกแย่ไปกว่านี้นะคะ ก็เลยต้องมาเล่ามาเว้า แล้วก็มาชวนพี่น้องกินนำกันนี่ล่ะค่ะบางคนเพิ่นก็สิว่าเสียมารยาทแท้เจ้า ขออนุญาตเด้อ <laughs> เอาแบบบ้านๆลุยๆเฮานี่ล่ะจ้า บ่ต้องอิหยังมากมายเนาะ ถ้าบ่มักบ่ชอบก็ต้องขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้ออกไปกินบรรยากาศบ่ได้ทุกคน ลมมันแรง บาดนี้อันดอกอันนั้นน่ะ ดอกฟันสิงโตเอ้ย ดอก แล้วก็ไอ้เขาเอิ้นว่ากิ่มของต้นไม้อะ ใบไม้น่ะหล่นบาดข้อยไปนั่งกินกาแฟข้อยว่ามันสิได้กินกาแฟทุกคนบ่แม่นหยังดอก มีแต่ปีกอย่างเดียว ปีกต้นไม้เต็มแก้วข้อยหนึ่งข้อยก็ฟ้าวแล่นเข้ามา มาเฮ็ดใหม่ บาดบ่ได้ไปนั่งกินใต้ต้นไม้เลยเด้บาด กลับคืนมาใหม่ มานั่งเอาอยู่ในเรือนนี่ล่ะค่ะ ซดกอกๆ แล้วล่ะคือจบข่าว <laughs> นี่แหละค่ะ ชีวิตของคนอยู่เมืองนอก อากาศดีๆก็ฟ้าวแล่นออกไปฮับมัน คิดพ้อตอนใดบ่ คิดพ้อตอนที่แบบแดดร่ม ฝนตกสโนว์ลง โอ้ย อีพ่ออีแม่ ข้อยคิดฮอดแดด เบิ่งแต่แต่ละมื้อนี่ บ่แม่นหยังเดะ อันขี้ฟ้ามื้อใดมึงสิเคลื่อนหนี มึงหลบหนีแหน่เถาะ กูอยากพ้อแดด <laughs> เบิ่งอยู่จั่งซั้น อืม <coughs> ผู้ใดเป็นคือข้อยแหน่ ผู้ใดอยู่เมืองนอกอะ คิดอำลำอำลำแต่นำแดด บัดพ้อซะแล้ว เว้ย <laughs> มันก็ต่างกันอยู่เด้อจ้ะกับเมืองไทยน่ะ อืม เว้าหม้องมันแม่นนะคะ เอามีดเอาไปไสน้อบาดนี้น้อ มันหยังดอกทุกคน น้ำมันทั้งในมันดีดใส่ตาเด้อ มาค่ะ นี่เลย ต้องปาดผ่าเคิ่งเพราะว่าเฮาทอดน้ำทุกคน เฮาบ่ได้ทอดน้ำมันโดยตรงนะคะ ถ้าเวลาเราทอดน้ำเนี่ย ไส้กรอกอีสานเนี่ย มันสิดีกว่า เนื้อมันสิแน่น มันสินุ่มข้างใน อันถ้าเราไปทอด ทอดหม้อไร้น้ำมัน หรือว่าข้อยลองเบิดเนาะทุกคน ทอดหม้อไร้น้ำมัน หรือทอดน้ำมันดวดๆนี่ ก็คือมัน มันจั่งใดไร้น้ำมันมันจะแห้งนะคะ จะแห้งจะไม่มีความนุ่ม อืม แล้วถ้าเราไปทอดน้ำมันโดยตรง มันมันแห้งบาด บ่มีคำว่าพอดี ข้อยก็เลยต้องเปลี่ยนวิธีทอด ทอดน้ำประมาณสักห้านาที แล้วค่อยหยดน้ำมันลง แค่ติดกระทะซะคืนทุกคน อืม พอดีเลยสุกเป๊ะ กินข้าวเหนียวยามใดก็แค้น แต่ว่าข้อยก็อยากกินให้มันสิ้น พอคิดฮอดพ่อมันคิดฮอดแม่ยามใดก็คิดพ้อแต่ว่าหวดเก่าๆใบหนึ่งเนาะค่ะทุกคน เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามา ป้อนใส่กันนั่นล่ะ อืม ก็นึ่งข้าวแล้วล่ะลูกเอ้ย เพิ่นว่า ไปเก็บผักริมรั้ว ตำบัก ตำบักหุ่ง ตำบักถั่ว หรือตำแจ่วนั่นล่ะค่ะ กับนึ่งปลา อืม คลิปบรรยากาศอีสานน่ะบ่ได้ค่อยได้ อั่น บ่ค่อยได้เฮ็ดปานใดทุกคน เพราะว่าช่วงที่สาวสว่างไป อาจจะเป็นสไตล์ที่ว่าไปเดินเรื่องไปเฮ็ดเอกสาร นั่งรถจั่งซี้เหงานอนทุกคนมันเมื่อยมันเพลีย ก็เลย อืมเฮ็ดได้ทำเฮ็ดนะคะ กลับคืนมาก็ใช้ชีวิตตามปกตินั่นล่ะ บางคนเพิ่นก็บอกว่าข้อยก็เป็นคือกันกับเจ้านี่ล่ะ แต่ว่ามันก็เป็น เขาเอิ้นว่าชีวิตทั่วๆไป อืมแม่นอยู่สำหรับเจ้าข้อยว่าสำหรับข้อยมันบ่ทั่วไปทุกคนข้อยว่าเราต้องกระตือรือร้นเราต้องแล่นกับเวลาอย่างแบบหัวคะเมนตีลังกาเลย ก็เลยได้สไตล์การเว้าการจาการอยู่การกินของเมียฝรั่ง สาวสว่างนี่แหละค่ะ เริ่มต้นสาวสว่างคนไกลบ้าน ปัจจุบันนี้สาวสว่าง Life in Belgium นี่ก็คือว่าให้ทุกคนได้รับรู้ความเป็นจริง ว่าเฮามาอยู่ทางเมืองนอกเป็นจั่งใดนั่นเอง คือ story มันเป็นจั่งซี้เด้ทุกคนนะแซ่บเด้อทุกคนนี่เห็นบ่มันนุ่มน่ะ มันเด้งดึงน่ะ อืมมื้อนี้พ่อใหญ่พี่จิโปมเลากินแล้วเลากินสเต็กสเต็กหมูไปเรียบร้อยแล้วยังแต่เมีย เมียว่ามื้อนี้ฉันบ่กินกับเธอเด้อฉันจะกินข้าวว่าซั่นบอกนางนางก็เลยว่า ตามใจเธอแต่ว่ากับข้าวฉันแล้วล่ะก็คือฉันสิกินเด้อว่าซั่นอืมก็ปล่อยไปเห็นแล้วค่ะ แต่ละมื้อแต่ละ days ของการใช้ชีวิต พยายามอย่างเดียวคือเราใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุด เงินทองเป็นของนอกกายก็จริงนะคะทุกคนแต่ว่าเราก็ต้องมีบ้างทั้งเก็บและก็ใช้บ่แม่นว่าเก็บเก็บเก็บสักมื้อหนึ่งไปนอนอยู่ใต้อันฮ่มอิหยังสักอย่างหนึ่งน่ะมื้อใหม่มาหมู่หามเข้าไปในกล่องแล้วก็อันรินน้ำมะพร้าวให้บ่เอาเด้อค่ะรุ่นนั้นบ่ไหว <laughs> ต้องใช้มันพร้อมนะคะตอนแลง พ่อใหญ่จิปมแล้วก็จะมากินนี่ ผัวข่อยเลี้ยงง่ายทุกคน เราบ่เลี้ยงยากดอก เราเห็นว่าเวลาเรามาอยู่นี่น่ะ เพิ่นก็เห็นว่าเราพยายามฝึกเราพยายามกินคือเพิ่นได้ เพิ่นก็เลยมีเหตุผลมื้อหนึ่งเลาก็มาเว้าเว้ากับข้อยว่า ถ้าเธอเรียนรู้ในการกินบ้านฉันได้ ฉันก็จะเรียนรู้ในการกินบ้านเธอคือกัน เพราะหยังแลกกันเลาว่าจั่งซี้ทุกคน ถูกต้อง <laughs> ก็เลยบอกนางว่า โอเค ถ้าคุณทำอย่างนั้นได้มันจะดีสำหรับการใช้ชีวิตของเราทั้งสองคนเลย พวกเข้าใจก็ดีเลยแหละทุกคนค่ะ มา ว่ามาน้ำตาสิไหลคิดฮอดบ้านทุกคน มันปีต่อปีมันไปเที่ยวมากก็คือเก่าแล้ว เพราะว่ามันห่างเหินมานาน ตั้งแต่กี้เป็นเด็กน้อยเนาะ นอนแข้งขางคุยกันกับพ่อกับแม่ ทุกๆวันนี้คำว่าพ่อว่าแม่ เวลามันไม่เหมือนกันมันห่างกันประมาณหกชั่วโมงทุกคน บางเทื่อนั่น โอ้ยเฮานอนเพิ่นตื่นโทรมาเฮาก็อยากนอน มันก็เป็นงัวเงียมันเว้าบ่ถนัดบาด พอเราตื่นแล้วเราก็นอนบ่หลับบาดทุกคนคะ โตเฮาเองเนี่ยนอนบ่หลับ เพิ่นตื่นแล้วเพิ่นก็โอ้ดีใจว่าได้คุยกันกับลูก แต่ลูกนี่ตายจั่งซี้ทุกคน มันบ่ไหวอะ <laughs> มันทำงาน อืมแต่โอเคอยู่นะ เฮายังมีคนได้คุยนำคุมื้อถือว่าพระในบ้านของเราอ่ะ อยากจะให้ท่านได้อยู่แบบนานๆ คุยกันกับลูกวันละคำสองคำก็ยังดีเรื่องครอบครัวคำว่ารวยรวยที่จิตใจนะทุกคน หมู่ในหมู่บ้านเพิ่นก็ให้ฉายาว่า โอ้ยจะแม่นเพิ่นรวยคัก แต่มาเบิ่งเรือนแล้วเพิ่นก็ว่า โอ้ย คือบ่สร้างเรือนใหม่แหน่ ทุกคนบางเทื่อนั่น บ้านหลังใหญ่มันก็ไม่ให้ความสุขความเจริญแล้วนะ มันให้แค่เราที่พักเหมือนเดิม มันให้แค่ อะ อะไรที่มันเล็ก มันขยายกว้างขึ้น แค่นั้น แต่บ้านที่มีความสุขที่สุดก็คือบ้านที่มีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ เวลาทานข้าวนี่อยู่ด้วยกันเยอะๆนั่น นั่นล่ะคือสุขอีหลี เว้าแล้วโอ้ยคิดฮอด กินเข้าไปเว้าเว้าบ่ได้หลายแล้ว เดี๋ยวมันตื้นตันมันสิกินข้าวบ่แล้ว หมู่เจ้าเข้าใจแล้วบ่ว่าทำไมคนที่อยู่เมืองนอกเป็นโรคซึมเศร้า จิตมันจะเหงา บางทีน่ะมันจะมาเป็นล็อกๆ คนไม่รู้ แต่ตัวเราเราจะรู้เองนะคะ เวลาคนมีครอบครัวอยู่ต่างแดน ส่งกำลังใจให้กันทุกคนอย่าด่าทอกัน จะใช้เสียงที่ผิดเพี้ยนไป เพราะว่ากำลังใจที่ดีที่สุดปตทเนี่ย
ที่
ก็คือ กำลังใจจากคำว่าครอบครัวทางฝั่งไทย เพราะว่าทุกคนที่มาอยู่ที่นี่อุตส่าห์ดิ้นรนฝ่าฟันอุปสรรค บางคนก็ได้นอนเนี่ยทุกคนคะสามชั่วโมง สองชั่วโมงก็มีฟ้าวหยังฟ้าวนำเงิน ส่งทางบ้านบางเทื่อนั่นนะโอ้ยข่อยยินแต่ละคน จะแม่นน้อชีวิตเมียฝรั่ง อยากให้คนในครอบครัวสนุกสุขสบาย แต่ผลสุดท้าย ลำบากแต่ของ การแข่งดีชิงเด่นกันน่ะ มันไม่มีผลประโยชน์ที่ดีดอกทุกคน สุดท้ายแล้วมันจะมีแค่ปากเสียงแล้วก็การด่าทอ ลงสุดๆเลยก็คือว่าการที่บ่มีคำว่าปรองดองกันเลย อืม จังซั่นล่ะ เห็นบ่ การกินข้าว ข้อยก็กินเพื่ออยู่ กินเท่าที่อิ่ม อิ่มแล้วเมื่ออยากจั่งมากินใหม่ แค่นั้น มาชวนซุมเจ้ากินข้าวเป็นหมู่ข้อย ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ มานั่งด้วยกันเม้าท์มอยไปด้วยแล้วทานข้าวไปด้วย ถ้าใครไม่ชอบในกรณีอย่างนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคนนะ วันนี้มาในสไตล์นี้ไม่ใช่อย่างอื่นหรอก เสียงก็แหบนะคะ นั่งคุยกับขวดน้ำหลายโพดเมื่อคืนนี่ เนาะ ก็เลยมีเขาเรียกว่ามีโมเมนต์ที่ดี สุดท้ายมาหนักหัวค่อยอีกเหมือนเดิมนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ ขอให้พี่น้องทุกคนนะคะ ที่อยู่ทางฝั่งต่างแดนและกะเมืองไทยเนาะ มีความสุขหลายๆ มีแต่เงินทองไหลมาเทมาทำอะไรกิจการรุ่งเรืองหน้าที่การงานก็สำเร็จมรรคผลทุกกลาง และก็ทางด้านครอบครัวมีความสุขทุกคนเด้อจ้า ไปละค่ะ สาวสว่างสิย่อพระเขาไปไว้แล้ว เพราะว่าจักหน่อยคุณไส้คือมันก็จะมากินข้าว คุณอันพ่อใหญ่ที่โปมแล้วสิมากินข้าวบาดนี่ข้อยก็สิเอาตัวนี้ไปเก็บไว้ซะก่อน เดี๋ยวมันสิเสาก่อนนะคะ จักหน่อยแมงวันเข้ามาอีกยุ่งหัวกันอีกละค่ะ เนาะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ